ตอนนี้ก็คือเรารับบทอะไรก็ได้ ตัวร้ายได้อะไรได้นี่ล่าสุดก็ไปลองเล่นเป็นแม่มาแล้ว <laughs> มีงานแม่ก็พร้อมออกไปทำงานนะคะ หางานให้แม่ด้วยค่ะ
พร้อมสุดๆนะคะ ถ้าผู้จัดละครยังคิดถึงจะเป็นบทไหนพร้อมทำเต็มที่ค่ะ ปีนี้แอร์ ภัทรารินนะคะ หรือว่าชื่อเดิมของเธอค่ะ แอร์ภุมวารี นางเอกพันล้านเรื่ององค์บาก เธอตั้งใจ comeback วงการบันเทิง มีละครติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ 2 เรื่อง เรื่องแรกกำลัง on air ค่ะ แต่ว่าอีกเรื่องสถานการณ์ไวรัสไม่เป็นใจต้องเลื่อนกองไปก่อน ทั้งสองเรื่องเธอรับบทเป็นคุณแม่นะคะ แต่ไม่ขัดค่ะตรงกับช่วงอายุนี้เลยใกล้จะเลข 4 แล้วก็ชีวิตจริงก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยนะคะ แม้ลูกจะยังไม่ถึงวัยเข้าโรงเรียน แต่ว่าคุณแอร์เขาก็ plan ไว้ค่ะว่าถ้าโรคระบาดยังไม่ดีขึ้น คงต้องมองการศึกษาทางเลือกอย่างโฮมสกูลแทน เพราะว่าในฐานะแม่ค่อนข้างจะเป็นห่วงค่ะ เรื่องการเรียนออนไลน์สำหรับเด็กเล็ก และอยากจะให้ลูกมีพัฒนาการนอกจอคอมพิวเตอร์ค่ะ
แอดตั้งใจเลี้ยงแบบไม่ให้เขาดูหน้าจอ แล้วเขายังไม่ได้ถึงวัยที่จะดูหน้าจอ แต่ถ้าสมมติว่าโอ้กำลังจะเข้าอนุบาลแล้วต้องเรียนออนไลน์แล้วต้องดูผ่านหน้าจออย่างเงี้ยแอดรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรามาสอนเองดีกว่า เราพาเขาไปเล่นกับธรรมชาติได้ มีนกมีอะไรทุกวันนี้ชี้ท้องฟ้าแล้วก็บอกเมฆเมฆชอบก็เมฆมาก ชี้เพดานก็เมฆจ้ะ จินตนาการทะลุเพดานไปแล้ว <laughs> มีเมฆอยู่บนนั้น หรือว่ามีนกมีอะไรอย่างงี้จริงๆจริงๆเด็กวัยเนี้ยทุกอย่างมันใหม่มากสำหรับเขาอยู่แล้วล่ะ เราอย่าไปห่วงเลยว่าโอ้อยู่แต่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นจนชินไงจนเราลืมนึกถึงเรื่องพวกนี้ไปแล้วว่าจริงๆมันใหม่สำหรับเขานะ จริงๆมีอะไรในบ้านอ่ะ สอนเขาได้หมดเลย
ส่วนบทบาทครูสอนการแสดงค่ะ มีประสบการณ์ในวงการตั้งแต่ยุค 90 นะคะ ที่ทำมาหมดแล้วทุกอย่างค่ะ ตอนนั้นใครจำกันได้ไหมเธอเล่นทั้งมิวสิกวิดีโอนะคะ ภาพยนตร์ก็มีซีรีส์ก็มาละครเวทีก็เล่นด้วย ใครที่อยากเรียนการแสดงโดยตรงนะคะ กับนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ เธอบอกว่าพร้อมมากค่ะ เหลือเพียงรอมาตรการผ่อนปรนให้กลับมาสอนในคลาสแบบตัวต่อตัวได้ เพราะว่าจริงๆออนไลน์เนี่ยเคยลองมาแล้วนะคะ ข้อจำกัดมันเยอะค่ะคุณผู้ชม